สวัสดีครับสำบายดีกราบทักทายสำบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของมนุษย์เนาะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วเนาะครับอ่าบ่ท่านได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามฝากกด Subscribe เนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อครับพี่น้องเด้อจะได้ก็ซอยสนับสนุนเนาะครับบ่าวนุโดยการ บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับซอยเบิ่งโฆษณาแล้วก็ซอยชมซอยเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ หลังจากเนาะครับเนาะพี่น้องที่ว่าบ่าวนุเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเงินรายมื้อรายเว็นเนาะครับแบบ ช่วงนี้ก็เงินเฟ้อหนักเนาะพี่น้องการได้นำเสนอข่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สุคนเนาะครับที่ว่าติดตามบ่าวนุก็ได้ฮู้ไปนำกันเนาะครับพี่น้องถือว่าตอนนี้ก็เงินลาวก็เฟ้อหนักเนาะพี่น้องแบบอืม ขึ้นเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องล่าสุดนี่ก็คือ หนึ่งพัน บาท บ่นุมาน่าจะได้อยู่หกปลายๆเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่า อ่าเรตแท้แม่นเท่าไหร่เนาะครับเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับถ้าว่าได้เข้าในเมืองบ่นุจะถามให้เนาะพี่น้องว่าตอนนี้เท่าไหร่อาจจะอยู่ในประมาณหกสี่ศูนย์หรือว่าประมาณนี้พี่น้องคิดว่าเนาะ แต่ไปเบิ่งตัวจริงว่าสิส่ำใดแต่ว่าในเฟซนี่ก็บางคนก็ปั่นได้หลายอย่างเนาะพี่น้องบางคนก็ หลายแบบเออมันเฟ้อหนักอิหยังประมาณนี้แต่ว่ามันก็อยู่ในหกปลายๆเนาะพี่น้อง หลังจากที่เสนอข่าวไปในมื้อในเว็นเนาะพี่น้อง ปวดหัวนำเงินเฟ้อเนาะมื้อนี้ก็จะนำเสนอ ข่าวเนาะครับน้องหลาลำละครที่แบบว่าตอนนี้ก็ ยอดวิวเนาะครับพี่น้องแตกแล้วเด้อครับหนึ่งล้านวิวเนาะโอ้โหต้องบอกว่า ขอแสดงความดีใจแล้วก็ ขอชมเชยเนาะครับพี่น้องที่ว่า น้องหลามีความมุ่งมั่นขนาดขนาดเนาะพี่น้องจึงได้เฮ็ดให้ผลสำเร็จในการเฮ็ดเพลงแรกเนาะที่ว่า ยอดวิวหนึ่งล้านวิวเนาะพี่น้องภายใน สิบสองมื้อเนาะถือว่า แรงเกินคาดเนาะตามที่แบบ อ่าคนลาวเนาะพี่น้องที่แบบว่าเออมีความฝันถึงขนาดนี้นะพี่น้องต้องได้ มุ่งมั่นเนาะนี่แหละบ่รู้เชื่อว่า น้องมีความมุ่งมั่นมีความมานะอดทนเนาะพี่น้อง ก็ได้ คือนี่เนาะบ่รู้ก็ทักไปถามแล้วก็เออไปแสดงความยินดีนำน้องน้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะเพิ่นว่าขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ว่า ช่วยชมช่วยเชียร์เนาะก็ขอแสดงความยินดีนำ น้องหลาลำละครเด้อได้ก็ ขอให้ปังๆต่อไปเนาะให้ฮอด สิบล้านหรือว่ายี่สิบล้านเนาะยี่สิบล้านกว่าวิวให้ฮอดพู้นแหละร้อยล้านพันล้านพู้นเนาะจะได้ก็ขอให้ทีมงานอันนั้นเพชรลำเพลินเนาะครับพี่น้องมีงานมีการเข้าหลายๆเด้อเนาะต้องบอกว่าเนาะครับหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงนี้ไปเนาะครับพี่น้องหอบฝันข้ามโขง อ่าจากนั้นก็โอ้โหยอดถล่มทลายเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นยอดวิวหรือว่ายอด Subscribe จาก ของพยาบาลสายจวดเนาะ จากแต่ก่อนยอดยอด sub เราอยู่ที่อ่า เก้าหมื่น เนาะพี่น้อง ปล่อยเพลงนี้ลงเนาะก็ได้แบบยอดยอด sub นี่ก็แตกเด้อเนาะพี่น้อง ยอด Subscribe ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน คนเนาะยอด Subscribe แล้วก็ยอดวิวอยู่ที่หนึ่งล้าน สองหมื่น สี่พัน นะครับ คนกดไลค์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน คนเนาะ คนคอมเมนต์นี่โอ้โหยอดเลยพี่น้องมากหน้าหลายตาอีหลีเนาะ คนคอมเมนต์ หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนาะ ถือว่าเกินคาดเนาะพี่น้องที่แบบว่าภายใน สิบสอง วันเนาะสามารถทำยอดวิวได้ขนาดนี้บ่รู้ว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องถือว่า อ่า เอฟ ซี นี่แบบเทใจให้หลายขนาดเนาะครับเนาะ แล้วก็มีข่าวแว่วๆเนาะพี่น้อง ได้เห็นอ่าหมู่ของน้องหลามได้เว้าเนาะแบบว่าเออมี ยังมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องที่ว่า อ่าอยากสนับสนุนเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นได้มอบ รถตู้ให้ในการไปคอนเสิร์ตหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็น โอ้โฮพี่น้องเอ้ย การที่คนเราจะมอบ รถรางพาหนะได้เนาะพี่น้องเพิ่นต้องรักแพงอีหลีเนาะต้องรักแพงแบบ เปรียบเสมือนลูกหลานอีหลีเด้อพี่น้องเพิ่นจึงสามารถมอบรถ รถตู้ให้เป็นคันนะพี่น้องมันก็เป็นมูลค่าใหญ่เนาะแบบว่าสมมุติว่าเป็นบ่าวนุเองเนาะพี่น้อง อ่าจะมอบให้รถรางแบบนั้นโอ้โฮแบบ คงยากเนาะพี่น้องเนาะคงยากที่แบบ ที่แบบว่าจะมอบให้ไปใช้งานฟรีๆเนาะอันนี้คือความรักแพงของคนไทยหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นที่แบบว่า เมตตาน้องหล้าเนาะครับเนาะ อ่าบ่าวนุก็เห็นบ่าวสายฝนเนาะพี่น้องเพิ่นออกมาเว้าแล้วว่าน้องหล้านี่ อ่า เอฟ ซี มอบรถให้เนาะครับเพื่อการคอนเสิร์ตเนาะอันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีนำอีกเทื่อหนึ่งเรื่องหนึ่งเนาะครับพี่น้องที่แบบว่ามีคนเมตตาเนาะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอันนี้แหละคือแบบ ผลความดีเนาะครับที่ว่าน้องน้องหล้าแบบ บ่โต้ตอบต่อกระแสหยังเนาะพี่น้องมีคนมาขุดมาเว้า ต่างๆนานาอันนี้ก็แบบต้องยอมรับความอดทนน้องมีสูงขนาดเลยพี่น้องบ่รู้ว่าความอดทนน้องมีสูงเนาะเพราะว่า หลายๆอย่างที่แบบว่าเข้าเข้ามาในชีวิตน้องแต่ว่าน้องก็ น้องก็บ่หวั่นไหวบ่ตอบโต้อีกเนาะพี่น้องถือว่าเป็น ขอเป็นนางเอกที่แบบว่าเออ สว่างไสวเนาะบ่ บ่ไปเกือกก้มกับคนที่แบบว่า เว้าจาในทางที่ผิดเนาะบ่าวนุคิดว่าน้องคือสิแบบเออบ่อยากสนใจเนาะพี่น้องการที่แบบ น้องก็ถือว่าได้ อ่าถ้าว่าเว้าในนามศิลปินก็เป็นคนหนึ่งเนาะครับที่แบบว่า รู้จักแหละเนาะเป็นคนที่แบบว่าเออมีมีชื่อเสียงแล้วว่าซั้นซะก็คือมีชื่อเสียงอยู่ในแบบเออที่ว่าคนรู้จักนะครับในวงการเพลงก็ล่าสุดนี่ก็คือจะ อ่ามีวงเสียงอีสานเนาะพี่น้องมาแจมนำเนาะ ก็รอติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะว่า สิอลังการยิ่งใหญ่ส่ำใดเพราะว่าแม่นกน้อยเพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าเป็นอ่าศิลปินหรือว่าเป็นค่ายวงหมอลำหรือว่าตลกที่แบบว่า ระดับ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ถือว่าเต็งหนึ่งนะพี่น้องแต่ว่าวงเสียงอีสานนี่ถือว่าแต่คราวบางหนูยังประมาณ ประมาณอ่า เจ็ดแปด ปีเนาะครับถือว่าล่างแรงเนาะวงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพรถือว่าโอ้โฮแต่ว่าไผไผบ่รู้จักเพิ่นวงเพิ่นแบบว่า ถือว่าอันนั้นยุคนั้นคือแบบคือเชยนะพี่น้องต้องมีแผ่นซีดีไว้ในบ้านในเรือนเนาะสำหรับวงแม่นกน้อยอุไรพร ก็จะมาแจมกับวงเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องต้องบอกว่านี่แหละ ก่อนอื่นเนาะครับ ที่แบบว่าพลาดบ่ได้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่าให้การสนับสนุนน้องเนาะบ่ว่าจะเป็น คุณแม่สุภาพหรือว่าพยาบาลสายจวดแล้วก็คุณแม่พรเนาะที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่าให้การสนับสนุนเนาะครับ และสิ่งที่ขาดไปบ่ได้เนาะครับพี่น้องเพลงนี้ถ้าว่าบ่มีอาจารย์นักดนตรีเนาะพี่น้องหรือว่าอาจารย์นักแต่งเพลงเนาะที่แบบว่าเพิ่นให้โอกาสแล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะพี่น้องก็บ่มีน้องหล้าลำละครที่แบบว่าในมื้อนี้เนาะพี่น้องที่แบบว่าโอ้โฮต้องยอมยอมรับว่าน้องโชคดีหลายเนาะครับพี่น้องที่ว่าได้รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางประเทศไทยเนาะที่แบบว่าสร้างเพลงให้น้องเนาะแบบว่าการที่เฮ็ดเพลงหนึ่งเนาะพี่น้องบ่รู้ว่ามันก็ต้องใช้รายจ่ายหลายแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีความเมตตาเนาะมีความเมตตาต่อน้องหล้าที่แบบว่าทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเพิ่น support แบบโดยที่แบบบ่ได้อิหยังเนาะพี่น้องทั้งที่อ่าวงหมอลำเพิ่นเนาะครับวงหมอลำเพชรลำเพลินก็มีศิลปินหลายคนแต่ว่าเพิ่นก็ยังอ่ามีความเมตตาต่อน้องหล้าเนาะพี่น้องแบบว่าเออช่วงที่ว่าน้องก็กำลังดังเนาะก็อยากลั่นน้องถือว่าเป็นการดีเนาะพี่น้องที่แบบว่าอ่าตีเหล็กต้องต้องตีตอนร้อนๆเนาะพี่น้องช่วงที่ว่าน้องยังช่วงที่น้องยังมีคนสนใจหลายๆเนาะก็คือยังเป็นกระแสนี่ถือว่าเพิ่นคิดดีเนาะพี่น้องที่แบบว่าเออทำเพลงให้นั่นนี่เนาะก็ถือว่ายอดเกินเป้าหมายเนาะพี่น้องก็คือนี่นี่ก็เป็นผลงานเพลงอ่าที่แบบว่าเล่าชีวิตของน้องหล้านั่นเองเนาะที่แบบว่าเล่าชีวิตการข้ามโขงมาเพื่อเพื่อหวังฝันนั่นเองเปรียบเสมือนการเล่าชีวิตให้คนอ่า เอฟ ซี หรือว่าคนอ่าคนที่ติดตามน้องเนาะให้รู้ว่าการที่น้องหล้าเข้ามาเป็นศิลปินหรือว่าเข้ามาเป็นวงอ่าเข้ามาเป็นศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะก็เป็นเรื่องที่แบบว่ายากขนาดเนาะพี่น้องที่หอบฝันมาไกลเนาะข้ามโขงแล้วก็ยังมีคนอ่าเมตตาน้องหั้นแหละเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านเนาะอันนี้ก็บ่าวนุขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่ว่าสนับสนุนน้องหล้าเด้อจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเพราะว่าการที่เห็นคนลาวไปในจุดนี้เนาะพี่น้องมันก็เป็นแบบบ่รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากอีหลีเนาะแต่ว่าน้องก็สามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคนานาประการไปได้เนาะพี่น้องแบบว่าเห็นแบบอืมมีความมุ่งมั่นขนาดเนาะน้องก็แบบบ่ท้อบ่ถอยนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งการเบิ่งแววตาของน้องว่าแบบเออบ่าวนุเห็นแต่ละคลิปที่แบบว่าในวงหมอลำเพิ่นถ่ายลงเนาะพี่น้องแบบในในเครือญาติของอันนั้นเพชรลำเพลินเนาะที่แบบว่าเขาเจ้าถ่ายลงน้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเนาะแบบว่าเออมีความอ่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะพี่น้องแบบว่าเออเห็นแบบหลายๆช่องเนาะพี่น้องมาถ่ายน้องก็ยังแบบยิ้มแย้มแจ่มใสให้ตลอดเนาะอันนี้ก็เป็นความอดทนของศิลปินที่แบบว่าการที่เราเนาะพี่น้องจะเป็นจะเป็นนักร้องนักรำเนาะก็ต้องแบบฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปหลายๆเนาะบ่ว่าไผพี่น้องเอ้ยมีหลายๆคนเนาะเป็นคนไทยก็ยังเป็นศิลปินเนาะเขาเจ้าก็ยังฝ่าฟันต่ออุปสรรคเนาะพี่น้องหลายๆอย่างเนาะต้องรับเนาะพี่น้องแรงทั้งความดีแล้วก็แรงกดดันหลายๆอย่างเนาะอันนี้น้องก็ถือว่าเฮ็ดเฮ็ดได้ดีเนาะพี่น้องผ่านไปได้เนาะอ่าต้องบอกว่าเนาะพี่น้องในยุคนี้น้องหล้าถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างเนาะพี่น้องที่แบบมีความฝันแบบเออมีความฝันอันยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็สามารถ สามารถเฮ็ดมันได้เนาะแบบโอ้น้องถือว่าเก่งหลายเนาะที่แบบว่ามีความฝันแล้วก็เดินตามความฝันอันนี้คือแบบความที่ว่าบ่าวนุว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างเนาะที่แบบว่าผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่งที่มีความฝันหั้นนะพี่น้อง ผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะแต่ว่าใจน้องคือแบบโอ้โฮยิ่งใหญ่เนาะครับ หอบฝันมาไกลแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดจนมันสำเร็จเนาะพี่น้องโดยที่บ่สนคำเว้าคำว่าต่อบุคคลใดที่ว่าเว้าดูหมิ่นดูถูกอันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเนาะครับเนาะ สุดยอดหลายแล้วก็ดีใจนำน้องหล้าที่ว่ามื้อนี้ ประสบผลสำเร็จในที่แบบว่าเออในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องที่แบบว่ามีคนรู้จักนั่นเองและในในยุคนี้เนาะพี่น้องบ่ต้องบอกว่าน้องโชคดีหลายเพราะเหตุไรหนึ่งเนาะครับคือ บ้านเราก็ยอมรับว่าในยุคนี้ก็แบบข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้องการที่น้องได้มี เวียกมีงานอยู่ประเทศไทยโอ้โฮแบบต้องบอกว่าประเทศไทยเพิ่นเป็นอู่ปลาอู่ข้าวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเพิ่นมันค่อนข้างว่าดีหลาย การที่น้องได้เป็นศิลปินอยู่ฝั่งนั้นเนาะบ่าวนุเชื่อว่าครอบครัวก็พี่น้องของน้องก็จะได้อยู่ดีกินดีนำเนาะเพราะว่า โอ้โฮงานนี่พี่น้องเอ้ย ออกงานแต่ละเทื่อเนาะต้องบอกว่าอาลัยน้ำใจคนไทยเพิ่นมอบให้อย่างล้นเหลืออยู่แล้วเนาะ ยิ่งแบบ โอ้โฮต้องตอนออกงานเนาะพี่น้องบ่ท่าเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องหล้านี่ จะได้รับความมีเมตตาจากคนไทยส่ำใดเนาะพี่น้องจะได้รับน้ำใจจากคนไทยนี่ส่ำใด บ่าวนุเชื่อว่า คนไทยเพิ่นจัดให้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเนาะพี่น้องเชื่อว่าน้ำใจเพิ่นมีให้ล้นเหลือแน่นอนเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่แบบ มักช่วยเหลือคนอยู่แล้วเนาะพี่น้องการที่เห็น อ่าคนลาวแบบเออ ข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้องยิ่งเพิ่นสนับสนุนเนาะเห็นหลายๆคนก็ปั่นยอดวิวให้น้องแบบ โอ้โฮแบบ ซึ้งใจนำเนาะพี่น้องสมมุติว่าเป็นบ่าวนุเองก็ซึ้งใจเนาะเห็นบางคนมีโทรศัพท์ตั้งห้าหกหน่วยก็เปิดเพลงให้น้องเบิดเนาะอันนี้ คือความมีน้ำใจแล้วก็การผลักดันอ่าสาวลาวเนาะพี่น้องให้ไปฮอดฝันเนาะ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็มาแสดงความยินดีนำน้องหล้าเด้อจั่งใดก็ ขอให้สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เอฟ ซี น้องหล้าทุกท่านเนาะขอบคุณทุกท่านที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวนุเนาะครับ ว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะบ่าวนุต้อง ขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเข้ามาแล้วเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวนุต่อไปเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาตัวไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย